ดเมื่อนี้มีดาราดังมากินข้าวน้ำข่อย
ต้มจืดโพดเนาะมาบ่
มากินข้าวกับแม่ป้าหุ่มกันรวยซวยรวยซวยอยู่
เอ อ
ผม
ผมใจอ่ะ
เจลาได้อะไรกินเจ้าคือพ่นั่งกินดีๆ
ผม เขาก็กินทั้งคู่แหละ ไม่เดี๋ยวอย่าไปแล้วเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย
ไม่ใช่ ป้าดวงพรก็เอาอันนี้ออกให้เจลานั่งกินดีๆหน่อยสิ
กูก็จะที่
จะไปแล้
ได้เนี่ย
ว
ผู้กระจิตที่
เจผู้ใดอ่ะ
ยาของจามัน
อืม
นางลงกินดีๆ ดูที่ป้าไปใส่
เห็ดปวกมันสุดๆรีบๆไปยังบ่ได้มันหลาย
ได้ยังกินเนี่ยป้าดวงพร
อืม เห็ด
ก้อยเห็ดผม
ก้อยเห็ดขม
อืม
ตระกูลเห็ด
ต้นเห็ดปวก มาจากสุรินทร์
อืม นี่แม่ป่าได้ยังชู้ปลาแก้วกิน
อืม
หมูหยอง
ปลา
หมู
คอยหนึ่ง
หวาน
หวาน
ป่าอยู่ท่านในสุก
อืม
หมูหวาน
ให้ปลาแก้วกินอิ่มก่อน
อืมมันพอดีได้กินนะเจ๊
แล้วก็คิดว่าผิด
เจ๊ลามากินดิมา เจ๊ผันก็มากิน
ว่าเพิ่ง นะ
อืม
มีปุ่นละได้ฮอดบักเขียบพี่น้องเป็นแบบนี้ละจ้า
กูเกลียดต้องให้เป็นอย่างแบบนี้
นี่แหละ เป็นแบบนี้ล่ะ
อืม
บักเขียบไม่ใช่ก้อน
อีสานบ้านเฮา
หมูหวานเอฟซีเขาส่งไว้กินนะ
วุ่นวันวุ่นวันยุ่งสิละจ้า
บ่รู้ อืม
อืม
โอ้ยบอกให้นั่งกินดีๆ
เออ พอดีลูกชายล่ะเขาเฮ็ดจังใดนี่ย่าหย่อนคันมันขึ้นมาแบบนี้
บ่กินน้ำดอกปิ้งไก่น่ะ
จะไปให้แมว กินไม่ได้ดอกคนนะ
เสีย
อืม
เสื้อไปยังเกาะ
แมว
เบิ่งดูละจ้าเอ้ยกลับมาแต่จังหันแล้วก็มาซื้อแนวไปให้แมวว่าซั่น
ต้นเห็ดนี่
เจลา
อันนี้ก้อยอันนี้ก้อยเห็ดขมนี่
อาหารแมว
เจลาสุดยอดที่หลีเด้อ
แมว ที่จริงมันเป็นแมวฉันเนี่ยเอาไปเอามาแมวจอนฉันมันได้มาอยู่น้ำฉันมันก็แมวแมว
เสีย
ก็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 เลยอดบ่ได้
เอออดไม่ได้สงสารมัน
ประพันธ์ในยังกิน
แม่มันบ่กินไม้ขีดเดินต้องกินไม้ที่
ฉันกินอิ่มแล้ว
เสียแล้วได้ยังกินคือบ่ถือมากินแน่
มันบ่มีเนาะมันหมดแล้ว
นี่ล่ะ
เสีย
กระดูกของมันเนาะ
อยาก
มันเหมือดเอ้า มันเหมือดแล้วสวัสดีครับล่ะเพิ่นเว้ากับลูกสายใหญ่เพิ่น
เอาเห็ดเกิดเป็นไง
สุเมื่อนี่หันทันสมัยเด้
อืม ไปเอายังมาฝากนะ
มีคงมีคอ
วันนี้ยางกับมีเห็ดขมสองถุงแล้วก็
คุณละบักเขียบนี่ยังคือมิตรเพียแท้
อีบักเขียบเพิ่นเอามาขายให้บ่มันบักเขียบฉัน
มีสองถุง เห็ดขม
<laughs> ผู้ใดเอามาขายให้อะ
มันไม่ใช่ก่อน
ถ้าหลานคนบ่ได้หาตั้งแต่คนซื้อมา
คือมิตรเพีย เออ
เอ้ยกับมากะเทียจังไดเนาะเพิ่นเอามาขายให้เนาะ
จ้าอีสานบ้านเฮาจั่งซี่ล่ะเมื่อนี้ป้าดวงพรแล้วเจ้าสาวได้ไปอะก็ตัดแล้วแล้วเตี๋ยดอกดาวเรืองอ่ะ
คือว่าไปซอยเขา
แล้วแล้ว
เตี๋ยจะไปไสน่ะมันเนี่ยป้าอันเอ่อ
เป็นพวกผมอ่ะ
หลายถุงนึง
ดารา
เข้าบ้าน
บ่ดอกไง
เสียบ่คือหมด
เตี๋ย
มันฮ้อน
ก้อนเสีย
อืม
บ่คือหมดก้อนเสีย
ป้าดารา
เอาดอกง่ายมักก็โรยล่วงขึ้น
ดีเนาะพวกเจ้าเก็บเก็บท่านฝนน่ะ
ฉะนั้นเขาเขามาจังคอยโทรหาแม่
แต่ยังวันเป็นยังอยู่
เนี่ยจ้าพักกันอุ่นวันเมื่อ
ก็ได้
โชคดีเนาะฝนมาทีหลังน้ำกันเนี่ยโอ้ย
นี้แม่ป้าแล้วอบอุ่น แล้วมีคนมากินข้าวเป็นหมู่
เห็นคำพูดผลที่ก็
อืม
รูปรูปขึ้น
อืมงาม
กินข้าวกับก้อยเห็ดขมพะนะฝีมือป้าดวงพรเตี่ย
แมนแล้ว
แมน มามามากินมากิน
นี่ป้าดวงพรทำก้อย
มาแล้วล่ะผู้ใดก็ได้
มาเด้
อืม
ลูกหลานทุกขู่ทุกคนมากิน
อค่ะ เออดู
ลืมขอบคุณไอโอ
ก้อยเห็ดโขม
ลืมขอบคุณไอโอที่ส่งอันหมูหวานมาให้
ก้อยเห็ดโขม
อืม